ถึงเวลาของอัศวินรัตติกาล ถึง <laughs> หลบไปไอ้ spy หลบไปไอ้ soldier โง่ ฉันคืออัศวินรัตติกาล เห็นไหม ข้ามันรัตติกาลขนาดไหน ดูหน้าข้าน่ากลัวไหม ฉันคืออัศวินรัตติกาล ผู้ไม่เคยกลัวใคร ไม่เคยกลัวอะไร แม้แต่ลูกปืน โอเคกูกลัวก็ได้ ข้าคืออัศวินรัตติกาล ผู้ไม่เคยโดนอะไรยิงสักนิดเดียว เห็นไหม ไม่โดน <laughs> แถมเลือดตั้ง69นะแม่งสุดยอดอุ้ยจะหลบเด้อ งานละกูเก่งกูเก่งนะ อัศวินรัตติกาล นี่ ไม่มีเห็นไหม ไม่มีใครเห็นข้า ขนาดสเกลยังไม่เห็นเลย <laughs> นี่แหละแผนที่เจ๋งที่สุด ฉันคืออัศวินรัตติกาล <laughs> เจ้าน่ะสู้ข้าไม่ได้หรอกไอ้เจ๊ เจ้าน่ะไม่เห็นข้าหรอกไปไกลเลยไอ้สเกลเวน นี่แน่เจอเพื่อนข้ายิงซะหน่อยอ้อย ฉัน คืออัศวินรัตติกาล My precious เฮ้ยเฮ้ยผิดเรื่องผิดเรื่อง ข้าไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากข้าจะต้องเดินต่อไปข้าคืออัศวินรัตติกาล เอาละ ฉันจะเดินต่อไป เดินเพื่อไปสู่ชัยชนะที่แท้จริง ฉันจะเดินสู่ชัยชนะที่แท้จริง ฉันจะเดินสู่ชัยชนะที่แท้จริงฉันคือ อัศวินรัตติกาล ไม่มีใครเห็นข้าเห็นไหม
Surprise, motherfucker.
ไม่มีเลย ข้า คือ รัตติกาล ข้าจะเดินไปข้างหน้า ข้าคือ spy สีดำ ก็น่าจะเรียกรัตติกาลได้ เอาละฉันจะเดินต่อไป ไม่มีใครเห็นข้าไม่มี <laughs> ไม่มีเลย แม้แต่คนตามฉันมาฉันยังไม่รู้เลย นี่แหละอัศวินรัตติกาล ฉันจะเข้าไปในน้ำ อัศวินรัตติกาล อัศวินรัตติกาลลงน้ำไม่ได้ งั้นฉันจะไปแบบนี้แหละอัศวินรัตติกาล ข้ามีพลัง ที่จะซ่อนตัวโดยไม่มีใครเห็นข้า ฮ่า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  ไม่มีใครเห็นข้าจริงๆนะดูสิไอ้เจ้าพวกนี้มันไม่เห็นข้ามันไม่เห็นมัน มันไม่เห็นข้าหรอก เห็นไหม ขนาดไอ้หมอนี่ มันยังคิดว่าข้าเป็น medic มันยังคิดว่าข้าเป็น พวกเดียวกันกับมัน ดูข้าไว้ ข้าจะแปลงร่าง เอาละเข้าสู่โหมดรัตติกาล เอาละฉันจะเดินเข้าไป แล้วก็ไปในฐานมันเลย เฮ้ย อะไร คลิปของข้ามีแค่นี้ แต่โรบินมีอะไรจะบอก เฮ้ย โรบิน โรบิน เฮ้ย มันนอนใช่ไหม จัดให้ ตื่นสิวะโรบิน ยังอีก ยังอีก เจอ combo นี้ โอเค โรบินมันไม่ตื่น ฉันจะบอกนายเองก็ได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยล่ะ อย่าลืมซะละไม่งั้นแกจะโดนตบแบบโรบิน